สวัสดีค่ะน้องปิ่นค่ะ
สวัสดีค่ะน้องปัดค่ะ
วันนี้เราจะมาทำ
ผลไม้เคลือบน้ำตาลกันค่ะ
ผลไม้เคลือบน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะ
ก่อนอื่นก็ขยับพื้นที่ให้เตาเข้าได้ก่อนนะคะ เตาของเรามาแล้ว ทุกงาน
ส่วนประกอบวันนี้ก็จะมี น้ำ หกสิบ กรัมค่ะ น้ำตาล สองร้อย กรัมค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเทลงไปได้เลยค่ะ เทน้ำตาล อ่ะคนละถ้วยค่ะ ให้คนละถ้วย ถ้วยละร้อยกรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
ต้องทิ้งก่อน
ใส่ให้หมดเลยเหรอ
ใส่ลงไปได้เลยทีละคนทีละคน
โอ้
ตรงกลางๆหน่อยนะคะ
กลาง
อ่า
ๆเยอะจังอะ
ไม่เยอะหรอก ผลไม้ตั้งเยอะ มาค่ะ เขาบอกว่าเราจะต้องไม่คน ถ้าคนแล้วมันจะตกผลึก เราจะรอให้มันเดือดแล้วก็ละลายเข้ากับน้ำเองนะ เดี๋ยวเรารอ แต่ไม่แน่ใจว่าใช้เวลากี่นาทีแล้วที่
สามนาที
น้ำตาลจะละลายนะ เดี๋ยวเราก็จับเวลาไป อ่ะปิ่นปัดเดี๋ยวเราจะมาเทสก่อนนะคะว่าน้ำเชื่อมเราได้หรือยัง เราก็เทสสตรอเบอรี่หนึ่งลูกก่อน เราไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมินะ ก็จะจุ่มไป จุ่มไปถังน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้
กิน
อันนี้ก็คือไม้ของปิ่นปัดแล้วก็ป้านะคะ
กิน
อันนี้หนู
ปัด ป้า
เดี๋ยวรอดูว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
เฮ้ย
เอาของปิ่นลองเอาขึ้นสิคะ
ของหนูเอาขึ้นได้
เอาขึ้นเลย หยิบ หยิบขึ้นจากน้ำเลย
เฮ้ย
อ่ะ ปัดเอาขึ้นเลย ขึ้นจากน้ำเลย
เออของหนู
เป็นไหม เป็นไหม
ไหน
เป็นไหม
กรอบนิดนึง
เขาก็ต้องให้เสด็จน้ำก่อนไง ก็ต้องตั้งทิ้งไว้ก่อน
เฮ้ยของป้าเห็นตรงนี้เลย
อันนี้น้ำแข็ง
เนาะน้ำแข็ง
อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ อ๋อ นี่ไง ลองจับดูดิ
ว่า
อืม ลองกินดู
เฮ้ยของหนูก็แข็งอยู่
ลองกินเฮ้ยกินเลยเหรอ
ลองกินด้วย
อืม
ต้อง
ก็ยังไม่กรอบมากนะ
อืม
แต่อร่อยนะ มา
มันเกินไปหน่อย อร่อย
อร่อยไหม อืม
อร่อย
เดี๋ยวน่าจะได้แล้วแหละเราจะทำกันแล้ว
อืมไม่ใช่สตรอเบอรี่แหละหวานหวาน หรือว่าต้องแช่นาน
หวานหวาน แช่นานๆ
นานไปไหน
มันเป็นที่ไอ้นี่นี่นี่ ตัวเคลือบ
ป้า
พี่เปรี้ยวคะมาเคลือบให้หน่อย เพราะว่าจะถ่ายให้ ตอนนี้น้ำเชื่อมของเราก็ได้แล้ว ทีนี้จะให้พี่เปรี้ยวทำให้นะคะ พี่เปรี้ยวทำเลย ทำองุ่น สามไม้แล้วก็สตรอเบอรี่สามไม้
ละลายกันหน่อย
วนให้รอบนะ
รอบแหละ
จุ่มเลย
ตอนนี้ก็ได้
สตรอเบอรี่ อุ๊ย อันนี้
ไหนได้ไหมเดี๋ยวมันหลุดอ่ะ เอาลงไปเลยอ่ะ อ่า เอารีบเคลือบเลย
อุ้ยน่าจะหวานน่าดูเลยนะ
ให้รอบๆนะ
รอบแล้ว
รอบแรกก็จุ่มลงไปเลยค่ะ
แล้วก็
เอาอันนี้
ลองอันนี้ตามยัง
จุ่มจุ่มส้มเลย แล้วก็โอเค
อ่าลงไป
ได้เลย
ปินปัดมาลอง ใครก่อน
ปัดกันได้ไหม
อ่าปัดก่อน มาเลยค่ะ
จากนั้น
ปัดเอาอะไร
เอาสตรอเบอรี่ก็ได้
สตรอเบอรี่ อ่ะ จัดการเลยค่ะ อ่า เอาให้รอบๆเลย เทน้ำเชื่อมเยอะๆ ราดน้ำเชื่อมเยอะๆ
เอาเยอะๆตักเยอะๆ
ถ้าได้แล้วก็จุ่มลงไปเลย
อืม
จุ่มเลย
จุ่มลงไปน้ำเย็นเลย
ตักปิ่น
อ่า ปิ่น เอาอะไรดี แม่ค้าตัวน้อยนะคะวันนี้ คือทำเยอะมาก กะว่าจะมาขายนะคะ ขายคนในครอบครัวนั่นเอง
ไม่ได้
เขาตั้งราคาไว้สิบบาท ถูกไหม
ไม่ได้กำไรเลย
ไม่ได้กำไร เขาบอกว่าผลไม้อะไรนะ
ผลไม้จากสวน
ผลไม้
สวนหลังบ้านปลูกสตรอเบอรี่องุ่น
ตามหลังบ้าน
ใส่มัสกัสเลยนะ
โอ้ย
อ่า โอเค เดี๋ยวที่เหลือ เดี๋ยวเรามาทำให้เสร็จกันต่อแล้วกันเนาะ ก่อนที่เราจะ เคลือบให้หมด เราก็จะมาลองเทสดูก่อนนะคะ ว่าที่น้องๆเคลือบแล้วเป็นยังไงบ้าง อันไหนพี่เปรี้ยวเอาลงอันแรก จัดการเอาขึ้นมาให้หมดเลย
สตรอเบอรี่แล้ว
ขึ้นได้ไหม
มันดูยังไม่เซ็ตเลย มันไม่มากเลยอะ
อ่า
โอ๊ยโอ๊ย
อันนี้หลุดไปแล้ว
มัน หลุดไปแล้ว
อ่ะ
น่าจะอันนี้หรือเปล่า โอ้ยมันแบบ
มันติดกัน
เออหลุดอีกแล้ว
ทุกคน ผิดพลาดนิดนึง
หลุดไป
มันติดกัน โอเค ยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมา
สตรอเบอรี่ช่างอ่อนแอจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยกขึ้นมาเลย
นี่ค่ะ
อ่ะ
อืม
ยกขึ้นมาเลยค่ะ
โอ้
อุ๊ย สวยนะเธอ อ่ะ มันก็ได้อยู่นะ เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันสะเด็ดน้ำก่อน
สวย
อันนี้สวยมาก
ไหนนี่สวยมาก
มันดูยัง
มันก็ได้อยู่ระดับหนึ่งเพราะว่าเราไม่มีตัววัดอุณหภูมินะ
อืม
ทีนี้ได้แล้วก็ เราก็จะไปทดลองชิม จัดการทดลองชิมเลย
เขาเป็น
เป็น โอ้โห
อุ้ย
แข็ง ขอขอนั้น
ขอสตรอเบอรี่อ่ะให้น้อง
แต่ไปก็
หนูจะเอาอะไร
จะเอาองุ่น
อ่ะอ่ะอ่ะหนูเอาองุ่นโอเค อ่ะ ทดลองเลย
อืม
เป็นยังไง
เนาะ
อืมอร่อยมาก
อร่อยมาก อันนี้ก็คือการทำครั้งแรกนะ อาจจะไม่แข็งเท่าที่ควร
แข็งอยู่
อ๋อของหนูแข็งอยู่ใช่ไหม อ่าโอเค ปัด ของปัดโอเคอยู่ ของปิ่นล่ะ
เหนียว
เหนียว ก็คือเคลือบแต่มันเหนียวแสดงว่ามันยังไม่ถึงจุดเดือดของเขาน้ำตาลเนาะเขาบอกว่าอุณหภูมิมันต้องร้อยสี่สิบองศา ของพี่เปรี้ยว
เหนียวติดฟันเลย
เหนียวติดฟันเลย
แต่อร่อย
พอทานได้ไหม ก็ทำครั้งแรกนะ ก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่ระดับหนึ่ง
อือหือ
คะแนนวันนี้สิบคะแนนให้เท่าไหร่ น้องปัด
ให้เก้าจ้ะ
ให้เก้า
มันเหนียว
มันเหนียว
เหนียวให้เก้า
อ่ะ ให้เก้ามันเหนียว มันยังไม่แข็ง
อืมยังไม่แข็ง
มาก
เก้าเหมือนกัน
เก้า ให้เก้าเช่นกันนะคะ
อืม
วันนี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะ เพราะเนื่องจากว่า อุณหภูมิอ่ะมันไม่ได้ตามที่เขาบอก เพราะเราก็ทดลองหลายครั้งแล้ว เราอาจจะไม่ได้ใส่ เห็นในคลิป YouTube หลายๆคลิปเขาจะใส่ตัวแบะแซด้วยอ่ะ ที่ทำให้มันข้นค่อนข้างเร็ว ซึ่งเราก็รอน้ำตาลข้นอ่ะ ประมาณสิบกว่านาทีอ่ะ ทุกคนอาจจะข้นนะ ที่เหลือนี้เดี๋ยวเราจะมาทำให้เสร็จนะคะเราจะไปขายหน้าบ้านกัน
อืมอือหือตอนนี้เรากำลังเอาให้แม่
เราจะไปขายของ
แม่จ้าซื้อมาจ้าไม้ละสิบบาทหนูไม่เคลือบน้ำตาลให้เพราะว่าหมดแล้ว
Okay, then buy one, get one free or not?
เราได้กำไรอยู่
Free or not? Not free.
No.
No. Okay, then I choose this one. Thank you.
สตรอเบอรี่เปรี้ยวนิดนึง
Story เปรี้ยวนิดหนึ่ง Okay.
เปรี้ยวขอบคุณจ้า
Yeah.
แล้วขายกำไรขายยายยายจะโดนยายยายหายายก่อนให้ยายฟรีไหมอืมก็ไม่ใช่เก็บไปหน่อยเก็บไปหน่อย
My God.
They sell ten baht.
ยาย จ้า ยาย
มาแล้วมาเวว
ยายหาย
ยาย
ยายจะ
Buy one get one free.
คนสายยายจะ
And she said no.
หายายไหม
ยายอาจจะอยู่ด้านบนก็ได้เออ
เฮ้ย ขโมย
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปหายายนะคะ
ยายจ้า ซื้อผลไม้ไหม
ว้าว กินสิจ้า
ไม้ละสิบบาท
เซ็นก่อนนะ เดี๋ยวไปเอาเงินกับแม่เด้อ
จ้า
เดี๋ยว อันไหนอร่อยเนี่ย
อันไหนก็ได้
เอาอันไหนก็ได้จ้ะ
อันนี้คืออะไร
องุ่น
องุ่น
องุ่น อันนี้เหลา
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ไปเอาเงินกับแม่
สองไม้ยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทไปเอาเงินให้น้องหน่อย
ได้จ้า
เขียวไปไหนกัน
เทไปไหนกัน โอ้
อะไรดี
วันนี้เราขายกำไรได้เยอะอยู่นะ
จังเลย ขอยี่สิบหน่อย
อันนี้ยี่สิบหน่อย โอเค อ่ะ
ยี่สิบ
and and this one and this one.
I bought it. I buy it.
หนูเป็นคนเก็บเงิน
เทียบไปแน่
ไหนขอดูหน่อย
โอ้มีคนซื้อมันเยอะเลย
จะไปเอาอีกแล้วเหรอ ลอง
ได้กำไรอยู่นะ
ก็กำไรเลยเหรอ
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดี